สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะสำหรับรีวิวรถเข้าใหม่วันนี้นะคะ แก้วมีรถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งมาแนะนำกันค่ะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยฮอตฮิตอีกหนึ่งรุ่นของบอยรถบ้านเลย มากี่คันก็หมดทุกคันนะคะสำหรับวันนี้พบกับคันนี้เลยค่ะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ E Minor Change ปี สองพันสิบหก ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะมาในสีขาวสวยๆเลย แล้วก็เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนแบบ four wheel drive ด้วยค่ะ ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ของเขาเพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้น ตกเฉลี่ยใช้งานมาปีละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลค่ะ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ เพราะว่าคนเราตกเฉลี่ยขับรถเนี่ยจะใช้งานอยู่ที่ปีละประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น กิโลเลย อย่างที่แก้วชอบบอกทุกคลิปนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรถสวยแล้วก็คุณภาพดีอีกหนึ่งคันเลยค่ะสำหรับโฉมความสวยงามของเจ้าคันนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม แล้วก็มีการตัดสลับสีดำเงามาด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ ในส่วนไฟของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย ไฟตัดหมอกคู่หน้าเจ้าคันนี้ก็มีมาให้ครบเลยค่ะสำหรับด้านข้างของเจ้าคันนี้นะคะ บริเวณชายล่างที่ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ มันจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดมาแบบหล่อๆเลย ในส่วนของล้อนะคะ ล้อแม็กของเขาก็เป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ กระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วย บริเวณขอบกระจกด้านบนก็ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วบริเวณรอบๆขอบกระจกนี้ก็มีการตัดโครเมียมเพิ่มความหรูหราด้วย มือจับประตูของเขาเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของเขาก็จะเป็นกุญแจแบบ smart keyless ค่ะ เมื่อเรากดล็อกรถนะคะ จะกดที่สีดำบริเวณมือจับประตูก็ได้ หรือว่าจะกดที่ตัวล็อกรีโมทของเราก็ได้นะคะ แล้วเมื่อเราต้องการที่จะปลดล็อกนะคะ เพียงแค่สอดมือเข้าไปด้านในค่ะ รถก็จะทำการปลดล็อกให้อัตโนมัติเลยค่ะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆ แล้วก็สามารถใช้กับบริเวณประตูฝั่งผู้โดยสารได้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเขาก็เป็นไฟท้ายรูปทรงแนวตั้งนะคะ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย บริเวณด้านบนนะคะ มีเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้เราด้วย แล้วก็คันนี้มีสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมาให้เรียบร้อยค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะมีชื่อสัญลักษณ์รุ่น ซี อาร์ วี นะคะ แล้วมุมซ้ายมือของแก้วก็จะเป็น four wheel drive ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เขาก็รองรับน้ำมัน อี แปดห้า ด้วยค่ะ เพราะว่ามีสติกเกอร์ติดมาให้เราเลย ในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นรถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะคะสำหรับภายในห้องเก็บของของเขาถือว่ากว้างขวางมากๆค่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้พับเบาะลงไปนะคะ ด้านหลังเนี่ยถือว่าจุของได้เยอะมากพอสมควรเลย แล้วก็มีถาดรองพลาสติกตรงรุ่น ซี อาร์ วี มาให้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงมาให้ครบครันเลยค่ะ ในส่วนของเจ้า ซี อาร์ วี ตรงนี้นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะประทับใจเนาะ เวลาเราพับเบาะเนี่ยบอกเลยว่าพับง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเขามีสลักอยู่บริเวณด้านข้างค่ะ เพียงแค่เราดึงนะคะ เบาะก็จะทำการพับแบบอัตโนมัติเลยค่ะ สามารถใช้งานได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เดี๋ยวแกจะพับให้ดูนะคะ เมื่อเราพับลงไปนะคะ บอกเลยว่าเพิ่มพื้นที่ในการขนของได้เยอะมากๆ ลูกค้าท่านใดนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมคลิปนี้อยู่และกำลังตัดสินใจเลือกรถสักหนึ่งคันนะคะ อยากได้รถที่ไม่เปียกฝนนะคะ ไม่ชอบรถกระบะ แต่ก็รู้สึกว่ารถเก๋งอาจจะมีขนาดเล็กไปนะคะ ไม่ตอบโจทย์ต่อการใช้งาน แนะนำเป็น ซี อาร์ วี คันนี้เลยค่ะ ไม่ว่าเรานะคะจะโดยสารท่องเที่ยว หรือว่าจะพาครอบครัวนะคะ ไปซื้อของนะคะ ไปเที่ยวต่างๆนานา หรือว่าเราจะใช้เป็นรถเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์รถขนของนะคะ สามารถนำเจ้าคันนี้เนี่ยไปทำมาหากินได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ความต้องการของคุณลูกค้าได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้แก้วก็อยู่ภายในห้องผู้โดยสารของ ซี อาร์ วี คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบสตาร์ทของเขานะคะ ก็เป็นระบบ Push Start โดยปุ่ม Start Stop Engine นะคะ จะอยู่บริเวณซ้ายมือหลังพวงมาลัยเลย เป็นปุ่มสีแดงนะคะ หาง่ายมาก การตกแต่งภายในของเจ้าคันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะมาในสีดำเนอะแล้วก็มีการตัดสลับสีเงินมาด้วยค่ะ มาดูที่เลขไมล์ของเจ้าคันนี้กันก่อนเลย อย่างที่แก้วบอกไปนะคะว่าเลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้กล้องซูมให้ดูชัดๆเลยค่ะ พวงมาลัยของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหนัง แล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วย ปุ่มด้านซ้ายนะคะ ก็จะควบคุมบริเวณหน้าจอของเรานั่นเองค่ะ โดยหน้าจอที่เราสามารถควบคุมได้นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนนี้เลย เป็นเหมือนหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่การกินน้ำมันต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมพวกเครื่องเสียงได้ด้วยค่ะ คันนี้ก็สามารถรับสายวางสายแล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะ ในส่วนปุ่มด้านขวานะคะ ก็จะเป็น cruise control ค่ะ สามารถปรับ limit speed ได้เซตได้เลยนะคะสำหรับระบบเครื่องเสียงของเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัส touch screen นะคะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะ Audio นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถเล่นได้เลยค่ะ แล้วเจ้าคันนี้นะคะ ก็มีกล้องมองหลังมาให้เราด้วย เมื่อเราเข้าเกียร์ R นะคะ ภาพก็จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอเราเลยค่ะ แล้วเขานะคะก็จะมีปุ่มมุมมองให้เราถึง สาม มุมมองเลยค่ะ สะดวกมองมุมไหนก็สามารถกดใช้งานได้เลยค่ะ ความพิเศษของเจ้าคันนี้นะคะ แอร์ของเขาเนี่ยเป็นแอร์ดิจิตอลเนอะแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ด้วยค่ะ ซึ่งวิธีการปรับก็ง่ายมากเพียงแค่เราหมุนนะคะ บริเวณด้านข้างนี้ อุณหภูมิก็จะไม่เท่ากันแล้วเห็นไหมคะ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวนะคะ แล้วก็ถือว่าใช้งานง่ายมากๆค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเกียร์ที่เป็นอัตโนมัตินั่นเองเนอะแล้วก็บริเวณคอนโซลกลางเนี่ยก็จะวางแก้วน้ำได้ถึง สาม ช่องเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม power outlet นะคะ ด้านนอกมาให้เรา หนึ่ง ปุ่มด้วยกัน ด้านหลังนะคะก็จะเป็นที่พักแขน แล้วก็ภายในที่พักแขนเนี่ยสามารถนะคะเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ power outlet ได้อีกหนึ่งช่องเลย เขาก็จะย้ายนะคะ ช่องเชื่อมต่อต่างๆ มาไว้ในนี้เนาะก็ถือว่านะคะสายเสยอะไรเนี่ยไม่พันกันสามารถย้ายเข้ามาเก็บไว้ในนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของเบาะเจ้าคันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่ามาในสีดำนะคะ ซึ่งเป็นเบาะหนังด้วย ในส่วนของเบาะผู้ขับขี่เนี่ยก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ เราสามารถปรับไฟฟ้าใช้งานได้นะคะ ระบบไฟฟ้าของเจ้าคันนี้ใช้งานได้ปกติทั้งคันเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าคันนี้เนี่ยมีแอร์แบ็กมาให้เราถึง หก ใบเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยค่ะ อยากให้มาดูของเจ้าคันนี้นิดนึงนะคะ บริเวณด้านขวานะคะ หลังพวงมาลัยของเราเนี่ยจะมีปุ่ม Econ Mode นะคะ ก็เป็นปุ่มประหยัดพลังงาน แล้วก็ด้านล่างปุ่ม Econ Mode นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด Traction Control นั่นเองค่ะ ห้องผู้โดยสารของ ซี อาร์ วี นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น leg room นะคะ หรือว่า head room ของแก้วนี่ก็คือนั่งสบายเหลือๆเลย ตัวเล็กๆแบบแก้วนะคะ สามคนนั่งตรงนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าหลวมแน่นอนนะคะ นั่งสบายมากๆ หรือว่าถ้าตัวใหญ่หน่อยนะคะ นั่งสองคนก็คือถือว่ายังเอาอยู่เลย แล้วถ้าสมมุติว่าทุกคนนะคะมานั่งแล้วก็ใช้แค่สองเบาะเนอะเบาะกลางเราก็สามารถเปิดนะคะ ลงมาได้เป็นที่พักแขนแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำมาให้ด้วยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยบริเวณแผงประตูนะคะเขาก็มีช่องใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำได้ค่ะ ความพิเศษของด้านหลังเจ้าคันนี้นะคะ เขามีแอร์แยกด้านหลังมาให้ด้วย เราสามารถปรับระดับแรงลมตรงนี้ได้นะคะ หมุนขึ้นหมุนลงได้เลย แล้วก็ปรับองศาได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็ถือว่านั่งด้านหลังเนี่ยก็ยังเย็นเจี๊ยบอยู่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ หลาย ๆ คนน่าจะเลือกเป็นรถครอบครัวเนอะฟังก์ชันที่เขามีมาให้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ISOFIX ค่ะ จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กนะคะ พ่อแม่นะคะที่อยากได้รถบ้านสักหนึ่งคันนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์แล้วก็มีทารกมีเด็กเล็กด้วยนะคะ เจ้าจุดนี้เนี่ยก็จะช่วย support เด็กเล็กได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับ Honda CR-V สองจุดศูนย์ E Minor Change ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้น ราคาค่าตัวเจ้าคันนี้ร้านเราอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งสักหนึ่งคัน เอาไว้ใช้เป็นรถครอบครัวนะคะ หรือว่าจะเป็นรถอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นขนของหรือว่าใช้เดินทางไปเที่ยวนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลย ตอนนี้นะคะ บอยรถบ้านรับเข้ามาเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับความคุ้มค่าที่มีมาให้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ยังแจกทองเหมือนเดิมนะคะ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของเราเลยค่ะ วันนี้นะคะแก้วต้องขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถรีวิวสวยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอตัวลาไปก่อน มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ